ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโรมาโน่คอนเฟิร์มแมนยูเตรียมทุ่มค่าเหนื่อยมหาศาลหวังรั้งแรชฟอร์ดจากยักษ์ใหญ่ยุโรปฟาบริโซ โรมาโน่นักข่าวระดับ tier หนึ่งออกมาเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์คอร์ทออฟไซด์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังในพรีเมียร์ลีกใกล้จะบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับมาคัสแรชฟอร์ดโดยคาดว่าจะได้รับค่าเหนื่อยสูงเป็นสถิติของสโมสรด้วย ซีซั่นที่แล้วกองหน้าสัญชาติอังกฤษถือเป็นผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดในทีมปีศาจแดงซึ่งเจ้าตัวกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้อีกครั้งภายใต้การคุมทีมของเอริก เทน ฮากโดยยิงไปทั้งหมด สามสิบ ประตูในทุกรายการ แม้ว่าในซัมเมอร์นี้แมนยูไนเต็ดจะมีข่าวต้องการดาวยิงตัวใหม่แต่พวกเขาก็ยังต้องการให้แรชฟอร์ดเป็นหนึ่งในตัวหลักในแนวรุกและพร้อมที่จะต่อสัญญาออกไปท่ามกลางข่าวความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยเป็นสองเท่า ผมสามารถยืนยันได้เลยว่ามาคัสแรชฟอร์ดใกล้ที่เซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วและจะมีการประกาศอีกครั้งโดยสโมสรในทางเทคนิคแล้วมันยังไม่เรียบร้อยยังมีรายละเอียดบางอย่างที่ต้องทำให้ชัดเจนแต่ก็มีความก้าวหน้าไปมาก แมนยูไนเต็ดเชื่อว่านี่จะเป็นเหมือนการเซ็นสัญญานักเตะใหม่เพราะแรชฟอร์ดกำลังจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ และทีมระดับท็อปมากมายรวมทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงก็กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่ คาดว่าในสัญญาใหม่ของแรชฟอร์ดอาจทำให้เขาได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งสูงที่สุดในสโมสร แฟนแมนยูรอเฮเมสันเมาส์โผล่ตรวจร่างกายแล้ว เมสันเมาส์ว่าที่กองกลางคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดถูกช่างภาพถ่ายภาพได้ขณะเดินทางมาตรวจร่างกายที่แคร์ริงตันเมื่อวันจันทร์ที่สามกรกฎาคมก่อนเซ็นสัญญาย้ายสังกัดอย่างเป็นทางการ เมาส์ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูไนเต็ดได้แล้วเป็นเวลา ห้า ปีโดยมีออปชั่นต่อสัญญาได้อีกปีก่อนที่เชลซีต้นสังกัดของเขาจะตกลงค่าตัวนักเตะได้ในราคา ห้าสิบห้า ล้านปอนด์โดยมีค่า add-on อีก ห้า ล้านปอนด์ ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดสตาร์วัย ยี่สิบสี่ ปีปรากฏตัวที่แคร์ริงตันแล้วหลังเสร็จสิ้นการพักผ่อนโดยเขาเดินทางมาด้วยรถแวนสีดำและมีคนขับซึ่งเจ้าตัวนั่งอยู่เบาะหลังแต่ช่างภาพสามารถถ่ายภาพเอาไว้ได้ในเวลา แปดโมงเช้าของเมืองผู้ดี มีการเปิดเผยว่าเมาส์เป็นมิดฟิลด์ที่เอริก เทน ฮากกุนซือผีแดงโปรดปรานมากเป็นพิเศษและติดตามดูฟอร์มของเขามาตั้งแต่ตอนที่สิงห์บลูปล่อยให้วิเทสทีมในลีกดัตช์ยืมตัวเมื่อซีซั่น สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด แล้วแถมเคยพยายามขอยืมดาวเตะอังกฤษมาร่วมทีมอาแจ็คในซีซั่นต่อมาด้วย นอกจากเมาส์ซึ่งเหลือสัญญากับเชลซีอีกหนึ่งปีจ่อย้ายมาเป็นนักเตะใหม่รายแรกของผีแดงในซัมเมอร์นี้แล้วเทนฮากมีแผนเสริมทัพอีกสองตำแหน่งก่อนปิดตลาดด้วยการเซ็นสัญญากับนายทวารและกองหน้า ไม่หยุดแค่เมสัน เมาหึงแมนยูตกลงสัญญาโซฟิยานอัมราบัตฉลุย สื่ออิตาเลียนเผยแมนยูไนเต็ดตกลงสัญญาส่วนตัวกับโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ตัวรับของสโมสรฟิออเรนติน่าได้เรียบร้อยแล้วและรอการเจรจาค่าตัวนักเตะกับม่วงมหากาฬเป็นขั้นตอนต่อไป ลานาซิโอนาเล่รายงานเมื่อ สาม กรกฎาคมว่าแมนยูไนเต็ดประสบความสำเร็จตกลงสัญญาส่วนตัวกับอัมราบัตได้แล้วแม้เขาจะตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกเนื่องจากโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมชาติโมร็อกโกในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ก่อนหน้านี้อัมราบัตเคยร่วมงานกับเอริก เทน ฮากมาแล้วในช่วงที่กุนซือดัตช์คุมทีม เอฟ ซี อูเทรคระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด และหวังได้เข้ามาร่วมทีมอีกครั้งจากที่นอร์ดินอัมราบัตพี่ชายของโซฟิยานเผยกับสื่อเมื่อไม่นานมานี้ ด้านฟิออเรนติน่าถูกระบุว่าพร้อมขายดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี หากผีแดงยินดีควักกระเป๋า สามสิบ ล้านยูโร ขณะที่อัมราบัตจะได้ค่าแรงจากสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าสโมสรในเซเรียอาเป็นเท่าตัวที่สัปดาห์ละ เจ็ดหมื่นสี่พัน ยูโร ไม่ชัดเจนสักที สื่อชี้ปัญหาเจ้าของทีมทำแมนยูเสริมทัพซัมเมอร์ฝืด อัลเฟโด เปดุลล่าสื่ออิตาลีรายงานข่าวปัญหาการเจรจาซื้อขายสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งผลต่อการทำงานในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังแม้มีข่าวสนใจดึงอันเดโอนาน่าประตูอินเตอร์มิลานที่ก็ไม่ยอมยื่นข้อเสนอมาสักที ปีศาจแดงกำลังจะเปิดตัวเมสันเมาส์หลังจากมีการเจรจามานานหลายสัปดาห์โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ซึ่งทางปีศาจแดงยอมจ่ายเงินรวม หกสิบ ล้านปอนด์ให้เชลซี นอกจากนั้นแมนยูไนเต็ดมีข่าวสนใจอันเดโอนาน่าอย่างมาก แต่การเจรจาไม่มีความคืบหน้า เพราะยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอแบบเป็นทางการให้อินเตอร์พิจารณา กรณีดังกล่าวอัลเฟโดเปดุลล่าระบุปีศาจแดงดูระมัดระวังในตลาดรอบนี้อย่างมาก ต่างจากปีก่อนๆที่เดินหน้าแบบอิสระและมีเงินทุนใช้จ่ายมากมาย ต่างจากซีซั่นนี้ที่มีเงินทุนจำกัด ปัจจัยสำคัญไม่ใช่การระมัดระวังตัวของทีมซื้อขายที่พยายามเจรจาแบบรอบคอบ แต่มาจากการเจรจาขายสโมสรที่ยังไม่มีความชัดเจน ส่งผลให้งบประมาณจากตระกูลเกลเซอร์น้อยกว่าที่ผ่านมา แม้ทางเจ้าของทีมปัจจุบันออกมายืนยันพร้อมหนุนหลังเอริก เทน ฮากและทีมงานสำหรับเสริมทีมชุดใหม่ แต่เมื่อพิจารณาจากท่าทีและสถานการณ์เชื่อว่าปีศาจแดงมีวงเงินจำกัด บวกกับรายงานผ่านสื่ออังกฤษก่อนหน้านี้เผยว่ายูไนเต็ดอาจจะมีเงินทุนใช้งานแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งหากนำกรณีดังกล่าวมาอ้างอิงเท่ากับว่าตอนนี้ผีแดงเหลือเงินล่านักเตะใหม่แค่ หกสิบ ล้านปอนด์ ยิ่งมีรายงานออกมาต่อเนื่องว่าเทนฮากไฟเขียวให้ขายนักเตะในทีมชุดใหญ่ออกไปเพื่อระดมทุน ทำให้สื่อมั่นใจถึงสถานการณ์ที่ไม่ปกติในรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด ทั้งนี้ปีศาจแดงยังต้องการผู้รักษาประตูรายใหม่ โดยมีชื่ออันเดโอนาน่ามาแรง นอกจากนั้นมีกองหน้าที่เทนฮากพยายามหาทางดึงตัวมาใช้งานในซีซั่นต่อไป ผอ.กีฬาเชื่อปีกพลังหนุ่มแมนยูไม่น่าจะกลับไปค้าแข้งให้ซันเดอร์แลนด์อีกครั้ง คริสจานสปีกแมนผู้อำนวยการกีฬาซันเดอร์แลนด์เชื่อว่าอามัดเดียโลปีกดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่น่าจะกลับมาเล่นให้กับเดอะแบล็คแคทอีกครั้งเพราะว่านักเตะควรจะได้เล่นฟุตบอลในระดับที่สูงกว่านี้ ปีกวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับซันเดอร์แลนด์ในสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และมีส่วนช่วยสำคัญในการพาทีมเข้าไปเล่นเพลย์ออฟเพื่อหาทีมเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกอามัดจะกลับมาซันเดอร์แลนด์หรือไม่นะเหรอผมไม่คิดอย่างนั้นเขาควรจะเล่นในระดับสูงอย่างเช่นอังกฤษลาลิก้าบุนเดสลิก้าหรือที่ไหนก็ได้นั่นคือระดับของผู้เล่นที่เขาอยู่สปีกแมนกล่าว ทีมงานที่นี่นักเตะและกองเชียร์ช่วยให้เขากลับไปสู่เส้นทางนั้นและหวังว่านั่นจะดึงดูดนักเตะให้ย้ายมาที่ซันเดอร์แลนด์มากขึ้น สำหรับอามัดลงเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์ไปทั้งหมด สี่สิบสอง นัดทุกรายการทำไป สิบสี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ เอริกบายี่นำทัพส่องรายชื่อแปดแข้งแมนยูเตรียมคัมแบ็กจากยืมตัว ส่องรายชื่อแปดแข้งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะหมดสัญญายืมตัวและเตรียมคัมแบ็กสู่ทีมชุดใหญ่อีกครั้งนำโดยเอริกบายี่และอเล็กซ์เตลเลส เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์มีคิวนำทัพปีศาจแดงกลับมาฝึกซ้อมที่แคนิงตัน เพื่อเตรียมความพร้อมลงอุ่นแข้งในช่วงปรีซีซั่นในสัปดาห์หน้าโดยพวกเขาเตรียมได้ตัวแปดแข้งที่ปล่อยให้ทีมอื่นยืมใช้งานเมื่อฤดูกาลที่แล้วกลับมาอยู่กับสโมสรอีกครั้งนำมาโดยเอริกบายี่ปรากหลังชาวริโคสที่ย้ายไปเล่นให้โอลิมปิกมาร์เซย์และได้ลงเล่นไป สิบเจ็ด นัดในลีก นอกจากนี้ยังมีชื่อของอเล็กเตลเรสแบ็กซ้ายชาวบราซิลที่ย้ายไปคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้กับเซบียาโดยได้ลงเล่นให้กับทีมจากแดนกระทิงถึง สามสิบแปด เกมทุกรายการรวมถึงดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูชาวอังกฤษที่ย้ายไปเฝ้าเสาให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งมีโอกาสกลับมาลุ้นยึดมือหนึ่งเช่นกันหากสุดท้ายดาบิดเดคาไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ขณะที่รายชื่ออีกห้าคนที่เหลือเป็นแข้งดาวรุ่งที่มีโอกาสถูกปล่อยไปเก็บประสบการณ์ต่อได้แก่อามัดเดียโลไปซันเดอร์แลนด์โชล่าชอลิเทเล่ไปโบตันฮาริวาเมดบี้ไปเบอร์มิงแฮมชาลีแม็กนิวไปนิวพอร์ตเคาน์ตี้อัลบาโดเฟร์นันเดสไปเปรสตัน สำหรับแมนเต็ดมีโปรแกรมไปทัวร์ปรีซีซั่นในยุโรปและสหรัฐอเมริกา เดชบุญที่ไม่ได้ตัวสี่สตาร์ที่แมนซิตี้สนใจแต่โดนแมนยูปาดหน้า แมนเชสเตอร์ซิตี้จำเป็นต้องถอนการไล่ล่าเดแคนไรซ์กองกลางกัปตันทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนื่องจากนักเตะเตรียมที่เซ็นสัญญากับอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ เดอะกันเนอร์ไม่เคยปกปิดว่าแสดงความสนใจอยากได้ตัวไรซ์อย่างมากแม้จะโดนปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วสองครั้งแต่สำหรับครั้งที่สามดูเหมือนว่าเวสต์แฮมจะใจอ่อนแล้วเนื่องจากพวกเขาใส่ตัวเลขจำนวนหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกรายได้อื่นๆอีกห้าล้านปอนด์ยื่นให้ขุนค้อนพิจารณา สำหรับตัวเลขสูงลิบแบบนั้นทำให้เรือใบสีฟ้าตัดสินใจถอนสมอเลิกสนใจมิดฟิลด์ฟอร์มแรงทีมชาติอังกฤษไปโดยปริยายอย่างไรก็ตามนี้ไม่ใช่กรณีแรกที่ทีมของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องผิดหวังจากนักฟุตบอลที่พวกเขาสนใจ งานนี้บอกเลยว่านักเตะระดับสตาร์ดังถึงสี่คนที่แมนซิตี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะได้ตัวมาเสริมแกร่งสุดท้ายต้องกินแห้วและกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่คว้าตัวไปสำเร็จ แต่เชื่อคือว่าตอนนี้สาวกสำเภาทองคงแฮปปี้สุดๆที่ไม่ได้ทั้งสี่คนนี้มาร่วมทีม คริสเตียโน โรนัลโด ตอนนั้นต้องบอกว่าฮือฮามากๆเพราะมีรายงานยืนยันว่าแมนซิตี้สนใจอยากได้ตัวคริสเตียโนโรนัลโดมาร่วมทัพแถมนักเตะก็มีใจเอ็นเอียงมาเล่นในถิ่นเอทิฮัดสเตเดียมเช่นกันเพียงแต่พยายามเก็บอาการไม่อยากให้เรื่องกระโตกกระตาก อย่างไรก็ตามข่าวใหญ่แบบนี้ไม่มีทางปกปิดได้แน่นอนและเรื่องนี้ได้ยินไปถึงหูคนใหญ่คนโตที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเฉพาะเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันที่ถึงขนาดลงทุนโทรไปคุยเป็นการส่วนตัวกับเฮียโดเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เขาเปลี่ยนใจและก็ทำสำเร็จการหวนกลับโอลด์แทฟฟอร์ดดูมันจะสวยงามในตอนแรกแถมซีซั่นแรกที่ได้เล่นให้ผีแดงคำรบสองเจ้าตัวก็ฟอร์มดีซะด้วยแต่กระนั้นเขาไม่สามารถทำทีมจบอันดับท็อปโฟร์ได้ ในฤดูกาลที่สองทุกอย่างกลับตาลปัตรโรนัลโดมีปัญหากับเอริก เทน ฮากมาตลอดและฟางเส้นสุดท้ายขาดสะบั้นเมื่อไปให้สัมภาษณ์แฉต้นสังกัดและกุนซือชาวดัตช์ผ่านเพียสมอร์แกนพิธีกรชื่อดังนั่นคือการปิดฉากชีวิตของ ซี อาร์ เซเว่น กับแมนยูจากนั้นก็ย้ายไปโกยเงินที่อัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบีย แฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องยอมรับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ตอนที่เล่นให้เลสเตอร์ซิตี้ทำผลงานได้อย่างแข็งแกร่งและเป็นเซนเตอร์แบ็กที่หลายทีมชั้นนำสนใจอยากได้ตัวไปร่วมทัพหนึ่งในนั้นก็คือแมนซิตี้ ช่วงเวลานั้นเป๊ปแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการได้แม็กไกวร์มายืนเป็นหัวใจหลักในตำแหน่งกองหลังเพราะมั่นใจเหลือเกินว่านักเตะคนนี้มีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำในแนวรับได้ อย่างไรก็ตามแมนเต็ดในยุคโอเลกุน่าโซชากุมบังเหียนควักกระเป๋าจำนวน แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกให้เลสเตอร์ซิตี้เพื่อนำเข้ามาร่วมทัพแถมยังมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้ด้วย หลังจากที่พลาดได้ตัวแม็กไกวร์งานนี้นายใหญ่ชาวสเปนิชออกมาแสดงความผิดหวังพร้อมร่วมยินดีที่แมนยูได้นักเตะชั้นยอดไปร่วมทัพแถมยังชื่นชมว่านี่คือผู้เล่นที่สุดยอดอย่างแท้จริง สี่ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้เชื่อว่าสาวกเรดอาร์มี่คงอยากสะกิดเป๊ป ว่ายังสนใจอยากได้ตัวแม็กไกวร์ไปคุมเกมรับอีกไหมเดี๋ยวแมนยูขายให้ถูกๆพ่อป็อกบา ไม่มีอะไรต้องสงสัยว่านี่คือหนึ่งในนักเตะจอมลีลาในยุคปัจจุบันโดยพอป็อกบาเป็นแข้งที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ซึ่งแมนซิตี้สนใจอยากได้ตัวนักเตะรายนี้มากๆตอนที่เขายังโชว์ฟอร์มสุดโหดกับยูเวนตุส แมนซิตี้ล็อกเป้าอยากได้ป็อกบามากๆก่อนที่สุดท้ายนักเตะเลือกย้ายไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี สองพันสิบหก ซึ่งนั่นเป็นการหวนกลับมาสู่ทีมเป็นคำรบสองเพราะก่อนหน้านี้เขาเป็นแข้งในศูนย์เยาวชนของผีแดงช่วงระหว่างปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามป็อกบาต้องเจอกับปัญหาเรื่องสภาพความฟิตและฟอร์มการเล่นก็ไม่คงเส้นคงวาแถมยังชอบใช้เวลากับการเล่นโซเชียลและเปลี่ยนทรงผมมากกว่าใส่สตั๊ดลงสนามด้วยซ้ำตลอดระยะเวลา หก ปีป็อกบาไม่สามารถงัดฟอร์มเทพเหมือนที่เขาแสดงให้เห็นตอนที่อยู่กับทัพม้าลายได้เลยงานนี้ค่าตัวที่แมนยูจ่ายไปถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์มันไม่คุ้มเลย แถมบทสรุปสุดท้ายมิดฟิลด์เลือดเฟรนช์หวนกลับไปเล่นกับยูเว่อีกครั้งแบบไม่มีค่าตัว อเล็กซิส ซานเชส แมนซิตี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าสนใจอยากคว้าตัวอเล็กซิส ซานเชสมาจากอาร์เซนอลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเจ็ด อย่างไรก็ตามมีเหตุผลหลายประการที่ทำให้ดีลนี้ล้มไม่เป็นท่า ในช่วงเวลานั้นสตาร์ลูกหนังชาวชิลีจำใจต้องทนเล่นกับไอ้ปืนใหญ่ จนกระทั่งถึงช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบสอง เดือนมกราคมเปิดตัว เขาถึงได้รับโอกาสย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสัญญาแลกตัวกับเฮนริก มาคีทยาน ซานเชสซึ่งสร้างตำนานเล่นเปียโนเปิดตัวกับแมนเต็ดไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งของเขาออกมาได้เลย นับตั้งแต่ย้ายมาสวมเสื้อปีศาจแดง แถมยังนำภาระมาสู่ทีมเนื่องจากค่าเหนื่อยของเขาแพงมหาศาล ว่ากันว่าค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรณเวลานั้น ผลงาน ห้า ประตูจากการเล่นหนึ่งฤดูกาลครึ่งแสดงให้เห็นว่าศักยภาพของเขามันช่างน่าผิดหวังเหลือเกิน สุดท้ายซานเชสย้ายไปเล่นกับอินเตอร์มิลานแบบยืมตัวในปี สองพันสิบเก้า จากนั้นก็ย้ายแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์ถัดมา หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ